เรียกว่าดราม่ายังไม่จบกับละครสั้นดอยแม่สลอง ก่อนหน้านี้มีข่าวว่านักแสดงนำอย่างแอร์ตั๊กหยกไฟออกจากดอยแม่สลอง จากนั้นทั้ง 4 คนก็ได้ทำคลิปโพสต์ลงใน TikTok ยอดวิวรวมกันกว่า 30 ล้านวิว จนเกิดเป็นประเด็น ที่ทำให้แฟนละครสั้นไม่พอใจ ที่นักแสดงที่พวกเขาชื่นชอบไม่ได้ไปต่อ บางคนถึงขั้นบอกว่าจะเลิกติดตามกันเลยทีเดียวครับซึ่งล่าสุดทางบริษัทดอยแม่สลองก็ได้ออกจดหมายแถลงการณ์กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น โดยบอกว่าตลอดเวลา 8 ปีที่บริษัทดอยแม่สลองดำเนินช่องมา ปั้นนักแสดงมาหลายยุค การเปลี่ยนแปลงนักแสดงเป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นในวงการบันเทิงอยู่แล้ว แถมบริษัทก็ให้มากกว่าเกณฑ์มาตรฐาน 2 ปีที่ผ่านมาบริษัทดอยแม่สลองเกิดวิกฤต ค่าโฆษณาจาก Facebook ลดลง 80% แต่บริษัทดอยแม่สลองก็ไม่ได้ลดรายได้ของพนักงานเลย บริษัทเลยปรับแผนการทำงานไปรับโฆษณาจากลูกค้าแทนจากนั้นบริษัทก็ได้รับข้อเสนอจากลูกค้ามา 1 เจ้านะครับ โดยให้นักแสดงเล่นแอป TikTok เป็นเวลา 10 นาที แล้วลงในช่องของนักแสดงเอง ซึ่งบริษัทขอ 50% โดยให้นักแสดง 20,000 และบริษัท 20,000 แต่นักแสดงปฏิเสธข้อเสนอและแจ้งกับบริษัทว่าเรทนี้ไม่ได้ ทั้งๆที่นักแสดงทั้งหมดบริษัทปั้นมาจากศูนย์ บริษัท support และสอนงานจนกระทั่งช่องของนักแสดงมีผู้ติดตามหลายล้านคน บริษัทก็ต้องยอมรับว่าการตัดสินใจคัดนักแสดงออกพร้อมกันทั้ง 4 คน เป็นเรื่องที่ตัดสินใจผิดพลาดอย่างมาก ทำให้แฟนคลับของนักแสดงเหมือนโดนทุบกล่องดวงใจ บริษัทดอยแม่สลองต้องขออภัยมาณที่นี้อย่างจริงใจ โดยบริษัทจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ ซึ่งทางด้านสาวแอร์พรสวรรค์ก็ได้ออกมาโต้กลับทันทีว่าหนูขอพูดบ้างได้ไหมคะ มันมีมูลที่ไม่เป็นความจริงอยู่ในนี้เยอะเลยค่ะ อย่างไรก็ตามนะครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นยังไง แฟนๆละครสั้นต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ